สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งสวยๆหนึ่งคันนะครับสภาพพร้อมใช้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้สุดคุ้มแน่นอนนะครับใครกำลังหารถครอบครัวนะครับคันนี้สภาพสวยมากกับ Toyota Wish นะครับ สองจุดศูนย์ Auto แอล พี จี นะครับใครที่ใช้ แอล พี จี นะครับเน้นประหยัดเน้นพื้นที่จัดไปครับสภาพแจ่มเลยครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Toyota Wish สองจุดศูนย์ Auto ปี สองพันสี่ นะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยสภาพโดยรวมพร้อมใช้ครับเอกสารครบพร้อมโอนนี่เลยครับมาชมได้นะครับเป็นถัง แคปซูลนะครับอยู่ด้านท้ายแบบนี้นะครับโดยรวมก็พร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายนะครับบ้านใดกำลังหารถครอบครัวเน้นประหยัดนะครับ Toyota Wish นะครับอึดถึกทนแน่นอนนะครับตระกูล Toyota ไว้ใจได้ครับยางอะไหล่ก็ยังพร้อมเสมอครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับรามอินทรามีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับสีสันสวยงาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ริ้วรอยตามการใช้งานชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับมาทดลองขับได้เลยครับขอรูปขอคลิปได้ครับไลน์มาได้เลยครับสภาพนี้ราคานี้นะครับคุ้มมากๆนะครับบอกเลยครับภายในก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับแถวสองจะเป็นเบาะ วี แบบนี้นะครับด้านหลังน้องๆหนูๆคนตัวเล็กๆนั่งได้ครับสบายๆสี่คนห้าคนหกคนเดินทางได้ครับมีพื้นที่ครับรบกวนส่งรายละเอียดให้ก็ได้นะครับติดต่อมาได้เลยครับไลน์มาได้เลยครับรถพร้อมใช้เอกสารครบนะครับมาดูได้เลยครับประมาณนี้นะครับกับราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบันไกลบันไกลมาดูได้ครับไม่สะดวกมาก็จัดส่งให้ได้ครับ Toyota Wish นะครับ รุ่นนี้ทนทานนะครับไมล์ตัวนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น นี่ไม่แน่ใจนะครับได้มาก็เป็นไมล์นี้นะครับซื้อมานะครับฉะนั้นก็ดูสภาพโดยรวมนะครับไมล์ผมการันตีว่าไม่อาจจะแท้นะครับ ไม่สามารถการันตีได้นะครับคันนี้แต่โดยรวมสภาพเรียกว่าสวย เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับสีโดยรวมสวยราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพิจารณาได้ครับมาเช็คชมทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับใครอยู่บ้านใกล้ก็มาดูได้นะครับรูปก็มีนะครับที่ทดลองขับแล้วก็ขับได้ปกตินะครับเกียร์เครื่องยนต์ไม่มีสะดุดออกตัวได้ปกตินะครับไม่หนึ่งแสนสองหมื่นนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าไปไปดูรถมาก็ได้มาสภาพนี้แล้วครับไม่ได้มากอที่ผมแน่นอนก็แจ้งตรงแจ้งชัดไม่มีหมกครับใครเข้าใจถูกใจก็มาดูครับเพราะรุ่นนี้ถือว่าทนและก็ใช้ง่ายดูแลสบายครับลองชมดูนะครับแจ้งชัดไม่มีหมกครับภาพมีรูปมีจัดไปครับ